สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล นี่คือที่สุดของที่สุดของฟุตซอลเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือคู่หยุดโลกระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เพราะนอกเหนือจากอันดับ FIFA Ranking ที่จะอยู่ใกล้กันแล้วนะฮะ ยังมีเรื่องราวดราม่าก่อนที่คู่นี้เนี่ยจะได้มาเจอกัน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาไปไล่เรียงเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของสื่อนอก ไปดูว่าพวกเขาเนี่ยจะให้ใครเป็นผู้ชนะ จะเป็นทีมชาติไทยทีมอันดับ เก้า ของโลก หรือฝรั่งเศสทีมอันดับ สิบ ของโลก และสรุปย่อเรื่องราวดราม่าของทั้งสองทีมนะฮะ ก่อนที่จะปิดท้ายกันด้วยความเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งสองทีม คลิปนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากการสรุปเรื่องราวดราม่าของคู่นี้ก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าอันดับหนึ่งและอันดับสองของกลุ่ม B นะครับ จะมีผลต่ออันดับหนึ่งและอันดับสองของกลุ่ม F ก็คืออย่างในนัดสุดท้ายนะครับที่ไทยแพ้กับบราซิลเนี่ยทำให้บราซิลนะครับกลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของกลุ่ม B และไทยเนี่ยกลายเป็นทีมอันดับสองของกลุ่ม B ทำให้ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับบราซิลเนี่ยจะถูกวางเอาไว้ในกลุ่มด้านขวาตามรูปที่ทุกคนเห็นนะฮะและอันดับหนึ่งของกลุ่ม F ก็จะถูกวางไว้ในกลุ่มด้านขวาเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับอันดับหนึ่งของกลุ่ม B เนี่ยมีโอกาสเจอกับอันดับหนึ่งของกลุ่ม F ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งณชั่วโมงนี้นะครับไม่มีทีมไหนอยากเจอกับเต็งหนึ่งบราซิลแน่นอนทำให้ในวันที่อิหร่านเตะกับฝรั่งเศสนะครับซึ่งมันเป็นการเตะของกลุ่ม F เนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้น เพราะในวันที่อิหร่านเตะกับฝรั่งเศสนะครับพวกเขารู้อยู่แล้วว่าใครเนี่ยคืออันดับหนึ่งและอันดับสองของกลุ่ม B ซึ่งในวันที่พวกเขาลงสนามนะครับทั้งสองทีมเนี่ยมีหกคะแนนเท่ากัน ฉะนั้นถ้าใครชนะก็จะกลายเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F และจะถูกจัดให้ไปอยู่กลุ่มด้านขวา แล้วจะได้เจอกับบราซิลในรอบ แปด ทีม ฉะนั้นในวันนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยเลยเล่นเหมือนกับอยากให้ทีมตัวเองอะแพ้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบเหยาะๆแย่ๆอารมณ์แบบเฮ้ยเอ็งมาแย่งบอลไปทีอะไรอย่างนี้นะฮะ มีโอกาสยิงแต่ก็ยิงเบาซะเหลือเกิน บางทีนะครับก็ไม่รู้ว่ายิงไปไหน คือคนดูในสนามนะครับโห่กันไม่พักเลย และทั้งคู่เนี่ยก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังครับอิหร่านเนี่ยเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่ายังไงฝรั่งเศสก็ไม่ยิงนะครับ แล้วถ้าฝรั่งเศสไม่ยิง ผลออกมาเนี่ยมันจะจบด้วยการเสมอ ซึ่งการเสมอนี้นะครับยังไงซะอิหร่านเนี่ยก็จะกลายเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F อยู่ดี เพราะว่าลูกได้เสียของอิหร่านนะครับมีเยอะกว่าฝรั่งเศส จนสุดท้ายนะครับอิหร่านก็มาพลาดจนได้ คือพวกเขาเนี่ยเผลอไปยิงเข้ากรอบนะฮะ แต่ว่าจริงๆลูกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเบามาก เบาชนิดที่เรียกได้ว่ามันกิ้งแบบวิววิวเข้าประตูไปเลยนะครับ ซึ่งพออิหร่านยิงเข้ามาใช่ไหมฮะ ผู้รักษาประตูฝรั่งเศสทำยังไงครับ โอ้โห โอกาสเหมาะแบบนี้หุบขามันเลยสิครับ ทำให้ลูกนี้เนี่ยมันกลิ้งเข้าประตูไปนะฮะ ทีนี้ครับพออิหร่านออกนำแบบโดนมัดมือชกนะครับ พวกเขาก็แบบว่าเอาวะ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ละ เปิดโหมดเอาจริงเลยละกัน อ่ะ อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ไม่โดนโหนะครับ ทำให้สุดท้ายนะฮะ สกอร์คู่นี้มันเลยจบที่อิหร่านเอาชนะฝรั่งเศส สี่ ประตูต่อหนึ่ง แบบโดนมัดมือชก แน่นอนครับ ด้วยความอัปยศของแมตช์นี้นะฮะ เหล่าแฟนฟุตซอล ต้องบอกเลยว่าไม่เว้นแม้แต่ชาติของตัวเองนะครับก็พากันขนรถทัวร์เนี่ยไปลงโดยเฉพาะในฝั่งของฝรั่งเศสนะครับโดนหนักสุดซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟนฟุตซอลเท่านั้นครับแม้แต่โค้ชมิเกลโค้ชฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่วันนั้นเนี่ยได้มีโอกาสไปดูถึงสนามก็ยังโพสต์คลิปในจังหวะที่ผู้รักษาประตูฝรั่งเศสนะครับหุบขาแล้วปล่อยให้ลูกบอลเนี่ยมันเข้าประตูไปซึ่งแกนะครับโพสต์ทั้งใน X แล้วก็ใน ไอ จี แต่ว่าใน ไอ จี เนี่ยแกจะพิมพ์ได้ยาวกว่านะครับซึ่งแกพิมพ์ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือเป็นวันที่ไทยจะต้องเตะกับฝรั่งเศสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับผมยอมรับว่าเราอาจเป็นทีมที่ดูอ่อนที่สุดในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สนามบูคาร่าผมขอพูดเลยว่าฝรั่งเศสเราจะอ้าแขนเปิดกว้างรอพวกคุณฝากถึงโค้ชและนักเตะของอิหร่านและฝรั่งเศสที่อยู่ตรงหน้าผมพวกคุณได้ทำลายกีฬาที่ผมรักพวกคุณโคตรน่าละอายพวกคุณไม่ควรเหยียบสนามฟุตซอลอีกตลอดชีวิตพวกคุณคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำว่าแฟร์เพลย์รวมถึงการเป็นนักกีฬาที่ดีหน้าของพวกคุณคงจะด้านชาเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติของตัวเองอีกครั้งผมรังเกียจพวกคุณและผมก็สูญเสียความเคารพในตัวพวกคุณในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพหลังจากที่โค้ชมิเกลได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปนะครับต่อมาครับทางอิหร่านเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องถึงทางฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี บอกว่าโค้ชไทยเนี่ยมาดูหมิ่นอิหร่านหลังจากนั้นครับมิเกลเนี่ยก็ออกมาโพสต์เดือดอีกรอบนึงแล้วก็บอกว่าพวกเขาบอกว่าผมโกหกนี่คือบางส่วนจากเกมเมื่อวานนี่มันน่าละอายน่าอับอายอิหร่านกับฝรั่งเศสพวกคุณอยากได้ตัวอย่างอีกไหมผมยังมีอีกเยอะในคอมของผมพวกคุณรายงานไปยังฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี เรื่องโพสต์ของผมเมื่อวานเอาจริงๆผมไม่ได้สนอะไรทั้งนั้นเพราะพวกคุณอิหร่านและฝรั่งเศสพวกคุณได้นำความอับอายมาสู่อาชีพของผมทั้งสองทีมพยายามทำเข้าประตูตัวเองด้วยการส่งคืนหลังซึ่งมันมีหลายจังหวะที่เป็นหลักฐานมันคือความน่าอายต่อหน้าผู้คนในสนามและทางทีวีของทั้งฝรั่งเศสและอิหร่านพวกเขาตัดสินใจท้าทายกันด้วยลูกโทษสองจังหวะแต่มันก็ตลกเพราะไม่มีฝ่ายใดพยายามทำให้มันเป็นประตูแล้วผมโกหกตรงไหนคุณยิงเข้าหนึ่งประตูโดยไม่ตั้งใจเพราะผู้รักษาประตูฝรั่งเศสหลอกพวกคุณและบีบให้พวกคุณต้องกลับมาเล่นตามเกมปกติไม่ใช่เหรอผมพูดผิดตรงไหนและนี่จะเป็นโพสต์สุดท้ายของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมยังมีงานหนักให้ต้องทำในเกมนัดถัดไปแล้วสรุปว่านี่คือโพสต์สุดท้ายจริงไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่าโค้ชมิเกลเนี่ยน่าจะได้นิสัยคนไทยไปแล้วนะฮะเพราะว่าไทยเนี่ยจะรักสงบครับแต่ถึงรบเนี่ยไม่ขาดแน่นอนต่อมาครับแกได้แชร์คลิปบทสัมภาษณ์ของสองนักเตะอาร์เจนตินานะครับซึ่งกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดโดยแกโพสต์แคปชั่นว่าขอบคุณที่ยืนยันคำพูดของผมในช่อง เอ เอฟ เอ E Studio ผมซาบซึ้งคำพูดของพวกคุณที่ทำให้กีฬาของเรานั้นมีเกียรติ แล้วแกนะครับยังสรุปบทสัมภาษณ์ของสองนักเตะอาร์เจนตินาซึ่งสองนักเตะอาร์เจนตินานี้นะครับเขาพูดประมาณว่าเกมฝรั่งเศสกับอิหร่านเป็นเรื่องตลกมันคือความอับอายไปทั่วโลกและมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนที่เริ่มเล่นฟุตซอลน่าอายสำหรับฝรั่งเศสเพราะนี่คือการเข้าร่วมฟุตซอลโลกครั้งแรกของพวกเขาซึ่งเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มาเห็นสิ่งนี้จากฝรั่งเศสส่วนอิหร่านก็จงใจแพ้ให้กับเราตอนศึกที่ลิทัวเนียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราใช้เวลาไม่นานก็เข้าใจได้ทันทีว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจะแพ้พวกเขาไม่วิ่งไม่ป้องกันไม่สู้ส่วนเราเล่นเพื่อชนะเรามีศักดิ์ศรีและเราเล่นเพื่อคนทั้งชาติและต่อมาเราก็เอาชนะบราซิลได้ส่วนพวกเขาพวกเขาพ่ายแพ้ต่อคาซัคสถานและนี่ก็คือบทสัมภาษณ์อันเจ็บแสบนะครับของนักเตะอาร์เจนตินาที่มีต่ออิหร่านและก็ฝรั่งเศสซึ่งโค้ชมิเกลเนี่ยได้ย่อสรุปโพสต์ไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งในแมตช์อัปยศระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช่แค่โค้ชมิเกลหรือว่าผู้เล่นอาร์เจนตินานะครับที่ออกมาแสดงความเห็นยังมีโค้ชและนักเตะอีกหลายชาติครับที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชทีมชาติอาร์เจนตินาโค้ชทีมชาติบราซิลนักเตะทีมชาติสเปนนักเตะทีมชาติโปรตุเกสและที่เอาเรื่องที่สุดนะครับก็คือโค้ชทีมชาติลิเบียซึ่งเป็นคนสเปนนะครับเพราะนอกจากแกนะครับจะโพสต์ด่าเรื่องนี้ยาวเป็นชุดแล้วนะฮะแกยังส่งเรื่องนี้เนี่ยฟ้องฟีฟ่าด้วยเพื่อเอาผิดอิหร่านกับฝรั่งเศสนะครับในข้อหาล็อกผลการแข่งขันอันนี้นะครับยังไม่นับสื่อระดับโลกที่เล่นข่าวนี้นะฮะอย่างพวกสื่อ The Guardian Daily Mail และอื่นๆอีกเต็มไปหมดเรียกง่ายๆว่างานนี้นะครับยับยุยี่เลยซึ่งแน่นอนครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ทางฟีฟ่าเนี่ยรับเรื่องและรับรู้ทุกอย่างอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ดำเนินการใดๆนะครับฉะนั้นแมตช์ที่ฝรั่งเศสอยากจะมาเจอกับไทยนะครับเพื่อหนีกับบราซิลเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนทีนี้ครับมาถึงช่วงสำคัญมาดูกันว่าทางสื่อนอกเนี่ยเขาจะให้ใครชนะระหว่างฝรั่งเศสหรือไทย โดยสื่อเจ้าเดิมเจ้านี้นะครับเขาให้โอกาสที่ไทยจะชนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่ฝรั่งเศสจะชนะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่แปลกในรอบนี้ก็คือสื่อเจ้านี้นะครับไม่ได้ลงบทความวิเคราะห์หรือว่าให้ทัศนคติของคู่นี้เอาไว้อ่ะพูดง่ายๆเขาลงแต่ตัวเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วก็ไม่มีบทวิเคราะห์อะไรเลยนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเขามีวิธีคิดยังไงนะฮะส่วนผลสกอร์ที่เขาคาดการณ์นะครับเขาระบุว่าฝรั่งเศสจะชนะ สามหนึ่ง หรือไม่ก็ สี่สอง แต่อันนี้ในมุมมองผมนะฮะผมคิดว่าไอ้สกอร์ สามหนึ่ง หรือว่า สี่สอง เนี่ยน่าจะเป็นไทยมากกว่าครับที่จะจบด้วยสกอร์นี้ส่วนความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมครับในส่วนของทีมชาติไทยหลังจากจบแมตช์กับบราซิลนะครับทางทีมงานเนี่ยก็ได้ให้นักเตะพักหนึ่งวันเต็มๆในวันต่อมาครับนักเตะไทยเนี่ยก็ได้เข้าโปรแกรมเรียกความฟิตนะฮะที่โรงยิมในโรงแรมซึ่งไอโรงยิมในโรงแรมนี้นะครับในรอบนี้นะเราไม่มีโอกาสได้สบตากับทีมชาติบราซิลแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีการจัดการที่ดีขึ้น ในวันต่อมาครับทางทัพช้างศึกเนี่ยก็ไปซ้อมที่สนามโอลิมปิกบูคาร่าถ้าใครยังจำได้นะครับมันก็คือสนามที่มีทางลาดเนี่ยติดกับขอบสนามที่โค้ชมิเกลโพสต์ลง ไอ จี นะครับซึ่งไอ้ทางลาดเนี้ยมันเอาไว้ให้นักกีฬาพาราลิมปิกนะครับขึ้นและลงแต่ว่าไอ้ทางลาดเนี้ยมันติดกับขอบสนามเกินไปนะครับเลยทำให้ซ้อมลูกคิกอินไม่ได้และอาจจะเกิดอันตรายกับนักเตะแต่ว่าในรอบนี้ครับไอ้ทางลาดที่ว่าเนี่ยทางเจ้าภาพนะครับได้ถอดออกไปเรียบร้อยทำให้ทีมชาติไทยครับสามารถใช้สนามนี้ซ้อมได้ตามปกติ ในวันต่อมาครับทางทัพช้างศึกเนี่ยก็ได้กลับไปซ้อมที่สนามบูคาร่าซึ่งในวันนี้นะครับมีการซ้อมทำประตูการซ้อมเทคนิคและเทคนิคต่างๆที่จะเอาไว้ใช้กับฝรั่งเศสส่วนในวันนี้เลยนะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาแต่ผมคิดว่าวันนี้นะครับน่าจะเน้นหนักไปที่การดูเทปเพื่อศึกษาผู้เล่นฝรั่งเศส อันนี้เนี่ยผมเดาจากบทสัมภาษณ์ของกัปตันเนิร์สเมื่อวานนะครับคือเมื่อวานเนี่ยแกบอกประมาณว่าตอนนี้ขาดแค่การศึกษาการเล่นของผู้เล่นฝรั่งเศสให้ดีและแกยังบอกอีกว่าถ้าเราชนะฝรั่งเศสได้เราจะสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบแปดทีมได้สำเร็จเป็นครั้งแรกตอนนี้ทุกคนเลยมีความกระหายที่อยากลงเล่นกันตอนนี้เลยแต่เราก็จะประมาทเขาไม่ได้ถึงเขาจะมาฟุตซอลเวิลด์คัพสมัยแรกแต่ผู้เล่นหลายคนของเขาเล่นอยู่ในลีกสเปนและเราจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเราอย่างที่เห็นว่าฝรั่งเศสกับอิหร่านต่างก็อยากแพ้เพื่อมาเจอเรานี่ก็เหมือนการดูถูกคนไทยว่าเป็นทีมที่อ่อนซึ่งเราก็จะร่วมมือร่วมใจพิสูจน์ให้เห็นว่าทีมชาติไทยไม่หมูอย่างที่คิดนี่ก็เป็นบางส่วนที่กัปตันเนิร์ดนะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรเนี่ยได้พูดเอาไว้มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทางฝรั่งเศสครับซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าหลังจากโดนทัวร์ลงนะฮะในวันที่เตะกับอิหร่านเนี่ยไม่มีการโพสต์ใดๆถึงทีมฟุตซอลอีกเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไอ จี หรือว่า X ก็คือเงียบกริบ แต่ผมคิดว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยก็น่าจะซ้อมกันตามปกตินะครับจะมีก็แค่บทสัมภาษณ์ของโค้ชฝรั่งเศสนะครับที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดเมื่อสองวันก่อนโดยแกบอกประมาณว่าเรานิ่งและสงบมากกำลังเตรียมตัวเพื่อลงแข่งเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมซึ่งแกนะครับได้มีการพูดถึงทีมชาติไทยเอาไว้ว่าเราเห็นพวกเขาสองครั้งในเกมเอาชนะโครเอเชียและแพ้บราซิลพวกเขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์รู้จักการเล่นของตัวเองมีเกมรับค่อนข้างดีส่วนเกมรุกก็มีผู้เล่นระดับแนวหน้าอย่างมูฮัมหมัด อุสมานมูซาซึ่งถือว่าฟังดีๆนะฮะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกในตอนนี้ นี่ก็คือที่แกพูดถึงทีมชาติไทยนะครับและมีการชมเจ้าเม็ดว่าเจ้าเม็ดตอนนี้นะครับความสามารถของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลกในตอนนี้อันนี้คือในมุมมองของโค้ชฝรั่งเศสเลยนะครับซึ่ง การที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเก็บตัวเงียบขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องแมตช์กับอิหร่านเนี่ยน่าจะมีผลต่อสภาพจิตใจของพวกเขาพอสมควร ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมไหมนะฮะ แต่ผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้ทั้งในและนอกสนามเนี่ยจะร่วมใจเชียร์ทีมชาติไทยอย่างแน่นอน และผมรู้สึกสังหรณ์ว่าถ้าไทยยิงนำก่อนนะครับเผลอๆฝรั่งเศสเนี่ยอาจมีเป๋ สรุปก็คือทางสื่อนอกนะครับเขาคาดว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นต่อเราพอสมควร อาจจะชนะเรา สามหนึ่ง ไม่ก็ สี่สอง นะครับ แต่สื่อเจ้านี้น่าจะยังไม่ได้นับรวมนะฮะพลังบัฟจากคนทั่วโลก รวมไปถึงพลังความเดือดดาลของโค้ชมิเกลและนักเตะทีมชาติไทย ซึ่งนี่นะครับมันคือพลังแฝงที่ไม่อาจคำนวณได้ สำหรับแมตช์หยุดโลกระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เวลาทุ่มครึ่ง รับชมสดได้ทางช่อง T Sport เจ็ด ใครสะดวกดูบนมือถือนะฮะผมแนะนำดูผ่าน เอ เอส Play และนี่ก็คือหน้าทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ